เอเลี่ยนมีจริงไหม โห คำถามนี้เนี่ยนะ ผมว่ามันเป็นหนึ่งในปริศนาที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์เราเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ตั้งแต่มุมมองของวิทยาศาสตร์จริง ๆ จังๆ ไปจนถึงเรื่องเล่า ความเชื่อต่างๆ ที่อยู่เบื้องหลังการตามหาคำตอบนี้กันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือต้นตอของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันมาจากความสงสัยแบบเบสิกมากๆของมนุษย์เราเลยนะ ที่ว่าในจักรวาลที่มันกว้างใหญ่ซะขนาดนี้ เราอยู่คนเดียวจริงๆหรอ ใช่ครับ คำถามนี้แหละ คำถามที่ว่าเอเลี่ยนมีอยู่จริงหรอ เป็นคำถามที่จุดประเด็นมานักต่อนักแล้ว อย่างในกระทู้พันทิปกระทู้หนึ่งก็ถามขึ้นมาตรงๆแบบนี้เลย ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็คงเคยถามคำถามนี้กับตัวเองเหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วในกระทู้นั้นก็มีความเห็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าจักรวาลนี้มันกว้างใหญ่มากๆ คือลากเสียงยาวเลย ซึ่งมันสะท้อนความคิดของคนส่วนใหญ่ได้ดีมากเลยนะครับ เพราะสำหรับหลายคนเลยนะ จุดเริ่มต้นที่ทำให้เชื่อว่าเอเลี่ยนน่าจะมีจริง ก็คือเรื่องนี้แหละ ขนาดของจักรวาลที่มันใหญ่จนเราจินตนาการไม่ออก มันเป็นตรรกะที่แบบเรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ เลยนะ คือเขาคิดแบบนี้ครับ ก็ในเมื่อโลกเราเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้ มันก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วไงว่า การเกิดสิ่งมีชีวิตน่ะ มันเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นทำไมที่อื่นในจักรวาลนั้นกว้างใหญ่นี้ มันจะเกิดขึ้นแบบเดียวกันไม่ได้ล่ะ จริงไหมครับ และจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนึกคิดไปเองนะ วิทยาศาสตร์เองก็เริ่มจะมายืนยันความเป็นไปได้นี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว คือตอนนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะของเรา ที่เรียกว่า exoplanet อะนะ โอ้โห แค่ในกาแล็กซี่เราอย่างเดียวนะ เจอไปแล้วเป็นพันๆดวงเลยครับ ที่อยู่ในโซนที่แบบน่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้นในทางสถิติแล้วเนี่ย โอกาสที่จะเจอชีวิตที่อื่น มันไม่ใช่ศูนย์อีกต่อไปแล้ว เอาล่ะครับ พอเราพูดถึงความเป็นไปได้กันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันในมุมวิทยาศาสตร์แบบจริง ๆ จังๆ กันบ้างดีกว่า ว่าแล้วนักวิทยาศาสตร์เขามีวิธีตามหาหลักฐานของสิ่งมีชีวิตนอกโลกกันยังไง กุญแจสำคัญเลยนะ ที่จะใช้ค้นหาสิ่งมีชีวิตจากที่ไกลแสนไกลเนี่ย เขาเรียกว่า biomarker ครับ หรือถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือการตามหาร่องรอยที่สิ่งมีชีวิตทิ้งเอาไว้นั่นแหละครับ เหมือนตำรวจตามหารอยนิ้วมือในที่เกิดเหตุอะไรแบบนั้นเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองดูการเปรียบเทียบนี้เลย นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาสามารถวิเคราะห์แสงที่ส่องมาจากดาวเคราะห์ดวงอื่นได้นะ เพื่อจะดูว่าในชั้นบรรยากาศของดาวดวงนั้นน่ะมันมีสารเคมีอะไรอยู่บ้าง ทีนี้พอลองเทียบโลกของเรากับดาวเพื่อนบ้านอย่างดาวศุกร์กับดาวอังคาร โห เห็นชัดเลยครับว่ามันต่างกันคนละเรื่องเลย ของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ของโลกเราสิ มีโอโซนกับน้ำอยู่เพียบเลย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นผลมาจากการมีสิ่งมีชีวิตนี่แหละครับ ใช่แล้วครับ จุดสำคัญมันอยู่ตรงโอโซนนี่แหละ คือโอโซนมันเกิดจากออกซิเจนใช่ไหมครับ แล้วออกซิเจนมหาศาลบนโลกเราเนี่ย มันก็ถูกสร้างขึ้นมาจากสิ่งมีชีวิตอย่างต้นไม้สาหร่ายอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอโอโซนเยอะๆ บนดาวเคราะห์ดวงอื่น มันก็อาจจะเป็นสัญญาณที่สำคัญมากๆเลยนะ ว่าที่นั่นอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ก็เป็นได้ ทีนี้นอกจากการตามหาสิ่งมีชีวิตแบบพื้นฐานแล้วนะ มันยังมีการค้นหาที่เจาะจงไปอีกระดับหนึ่งเลยครับ นั่นก็คือโครงการที่ชื่อว่า SETI หรือ Search for Extraterrestrial Intelligence คืออันเนี้ยเขาไม่ได้หาแค่สิ่งมีชีวิตธรรมดาแล้วนะ แต่เขาพยายามดักฟังครับ ดักฟังสัญญาณจากอารยธรรมที่อาจจะฉลาด อาจจะมีเทคโนโลยีเหมือนกับพวกเรา แต่การจะคุยกันข้ามดวงดาวเนี่ย มันเป็นอะไรที่ท้าทายแบบสุดๆ เลยนะ ลองนึกภาพตามนะครับ ข้อแรกเลยคือ สัญญาณที่เราส่งไปเนี่ย มันเดินทางด้วยความเร็วแสงก็จริงนะ แต่ระยะทางมันไกลมากมากกว่าสัญญาณจะไปถึงเนี่ย มันก็อ่อนลงไปเยอะแล้ว 2 คือ สมมุติว่ามีคนรับได้นะ ข้อความที่เขาได้รับเนี่ย มันคือข้อความจากอดีตของเรา แล้วกว่าเขาจะส่งคำตอบกลับมา เราก็ต้องรอไปอีกหลายสิบปีเลยครับ มันมีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมาก ๆ เลยจากในหนังเรื่อง Contact นะครับ คือสัญญาณทีวีแรก ๆ ที่มันแรงพอจะหลุดออกไปนอกโลกได้เนี่ย คือสัญญาณถ่ายทอดสดโอลิมปิกที่เบอร์ลินปี 1936 ทีนี้ลองคิดดูนะครับ ถ้ามีมนุษย์ต่างดาวอยู่ที่ดาวซึ่งห่างจากเราไป 26 ปีแสง เขาจะเพิ่งได้รับสัญญาณนั้น หลังจากที่เราส่งไป 26 ปี แล้วถ้าเขาตอบกลับมาทันทีเลยนะ เราก็ต้องรออีก 26 ปี กว่าคำตอบจะมาถึง รวมๆแล้วก็คือ 52 ปีครับ กว่าจะได้แค่คำตอบแรก แค่ทักทายกันก็ปาไปครึ่งศตวรรษแล้ว เอาละครับ ทีนี้เราพักเรื่องวิทยาศาสตร์ที่มันช้าๆ ต้องใช้ความอดทนสูงๆ ไว้แป๊บหนึ่ง แล้วมาดูเรื่องที่มันใกล้ตัวเรามากกว่า ก็คือพวกข่าวลือต่างๆ เพราะพอการค้นหาจริง ๆ มันไม่ทันใจเนี่ย มันก็เลยมีช่องว่างให้พวกพาดหัวข่าวตื่นเต้นๆ เข้ามาแทนนี่แหละครับ มันก็เลยนำมาสู่คำถามสำคัญที่ว่า ถ้าในทางสถิติแล้วเนี่ย มันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเต็มไปหมดเลย แล้วพวกเขาหายไปไหนกันหมดล่ะ คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่า Fermi Paradox ซึ่งมันชี้ให้เห็นความขัดแย้งกันอย่างแรงเลยนะ ระหว่างความเป็นไปได้ที่สูงลิบลิ่ว กับการที่เราไม่เคยเจอหลักฐานอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลย เรามาดูตัวอย่างข่าวใหญ่ๆ สองข่าวล่าสุดนี้กันเลยดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆ ข่าวแรกที่เม็กซิโกจำได้ไหมครับ พาดหัวข่าวออกมาเสมือนกับว่าเม็กซิโก confirm แล้วเอเลี่ยนมีจริง แต่พอไปดูจริง ๆ อ๋อ มันเป็นการทำประชาพิจารณ์ที่มีผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งเอาหลักฐานที่ยังไม่ได้พิสูจน์มาโชว์ แค่นั้นเอง อีกข่าวหนึ่งรายงาน UAP ของ NASA ตอนนั้นคนก็ตื่นเต้นกันใหญ่ว่า NASA จะเปิดตัวเอเลี่ยนแล้วแน่ ๆ แต่สุดท้ายเนื้อหาในรายงานก็คือ เรายังไม่พบหลักฐานอะไรเลยที่บอกว่า UAP พวกนี้มาจากนอกโลก คนละเรื่องกับที่พาดหัวเลยเห็นไหมครับ ในเมื่อการมองหาคำตอบในอวกาศ มันยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนสักที บางทีเราอาจจะต้องลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ ลองหันกลับมามองที่ตัวเราเอง มาทำความเข้าใจกันดีกว่าว่าทำไมเราถึงอยากจะเจอพวกเขาขนาดนี้ และนี่คือคำถามที่จะพาเราไปสู่แก่นของเรื่องในส่วนสุดท้ายนี้ครับ ว่าในเมื่อมันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเลย แล้วทำไมเราถึงยังเชื่อกันอยู่ล่ะ อะไรคือแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังความเชื่อที่มันฝังรากลึกขนาดนี้ ถ้ามองในมุมของมานุษยวิทยานะครับ ทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องโกหกมั่วๆนะ แต่เขามองว่ามันคือโครงสร้างของเรื่องเล่ารูปแบบหนึ่ง คือมันเป็นวิธีที่มนุษย์เราใช้สร้างความหมาย จัดระเบียบให้กับเรื่องราวที่มันดูวุ่นวายซับซ้อน โดยการอธิบายว่า อ๋อ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนการของใครบางคนที่อยู่เบื้องหลังต่างหาก จริง ๆ แนวคิดแบบนี้มันมีมานานแล้วนะครับ ในทางมนุษยวิทยา เขามีคำเรียกเลยนะ ว่าจักรวาลทัศน์ลี้ลับ คือมันเป็นการเชื่อมโยงความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณ ที่เชื่อเรื่องเวทมนต์เรื่องคุณไสยว่าเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น มันต้องมีคนทำมาจนถึงยุคปัจจุบันที่เราเชื่อว่าโลกเราถูกควบคุมโดยกลุ่มอำนาจลับๆ บางอย่าง เห็นไหมครับว่าแก่นของมันเหมือนกันเลย มันคือความพยายามของมนุษย์ที่จะหาคำอธิบายให้กับสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเอง มีตัวอย่างในยุคนี้ที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ มาจากข้อมูลใน TikTok นี่แหละ คือมันมีกลุ่มความเชื่อกลุ่มหนึ่งที่บอกว่า พวกเขาสามารถติดต่อกับเอเลี่ยนที่ชื่อว่าเพจแรนได้ ซึ่งเอเลี่ยนกลุ่มนี้มาจากกระจุกดาวลูกไก่ที่ไกลมาก แล้วก็มีภารกิจมาเพื่อกู้โลกจากปัญหาสังคมต่างๆ ที่น่าสนใจคือคนที่เชื่อเนี่ยเขาก็มองว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจนี้ เป็นเหมือนเอเลี่ยนที่กลับชาติมาเกิดเพื่อมาช่วยโลก นี่แหละครับ มันคือการสร้างเรื่องเล่าขึ้นมา เพื่อให้ความหมายและให้เป้าหมายกับชีวิตของตัวเอง ท่ามกลางโลกที่มันดูวุ่นวายและไม่มีคำตอบ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้อย่างนี้นะครับว่า บางทีการที่เราหมกมุ่นกับการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก การที่เราหลงใหลในเรื่องเอเลี่ยน สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงอื่นเลยก็ได้ แต่มันอาจจะกำลังบอกอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับตัวเราเอง เกี่ยวกับความหวัง ความกลัว และความต้องการหาความหมายในชีวิตของมนุษย์เรานี่แหละครับ